วันนี้วันที่ 9 สิงหาคม 2568 ผมจะขอนำเสนอข่าวที่เหมาะสำหรับทุกท่านที่ไม่มีเวลาติดตามทุกพาดหัวข่าวในช่วงชั่วโมงเร่งด่วน นี่คือหนึ่งในข่าววิทยาศาสตร์และสุขภาพระดับโลกที่สำคัญของวันครับ ตามรายงานของ The Washington Post ทีมวิจัยจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดพบว่า ลิเธียมอาจมีบทบาทสำคัญในการชะลอความรุนแรงของโรคอัลไซเมอร์ อย่างน้อยในหนูทดลอง นักวิจัยค้นพบว่าคราบอะไมลอยด์ในสมองสามารถดักจับลิเธียมทำให้ร่างกายขาดแร่ธาตุนี้ ซึ่งอาจเป็นหนึ่งในปัจจัยกระตุ้นให้เกิดโรคตั้งแต่ระยะเริ่มต้น วารสารเนเจอร์รายงานว่า เมื่อให้หนูที่มีอาการอัลไซเมอร์รุนแรงได้รับลิเธียมโอโรเทตในปริมาณต่ำ ความจำของพวกมันดีขึ้น อาการอักเสบในสมองลดลง และการสะสมของคราบอะไมลอยด์และเส้นพันกันในสมองลดลงอย่างมีนัยสำคัญ ผลลัพธ์นี้เกิดขึ้นได้แม้ในระยะท้ายของโรค ศาสตราจารย์บรูซ ยังเคเนอร์ หัวหน้าทีมวิจัย ให้สัมภาษณ์กับ Harvard Medical School News ว่า ผลลัพธ์นี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และอธิบายว่าลิเธียมโอโรเทตไม่ถูกดักจับโดยคราบอะไมลอยด์อีกทั้งยังช่วยสนับสนุนการทำงานของเซลล์ประสาท เยื่อไมอีลิน และไมโครเกลีย ซึ่งล้วนมีบทบาทสำคัญต่อสุขภาพสมอง แม้งานวิจัยนี้จะสร้างความหวังใหม่ต่อแนวทางการรักษาและป้องกันโรคอัลไซเมอร์ แต่นักวิทยาศาสตร์ย้ำว่ายังจำเป็นต้องมีการทดสอบในมนุษย์ เพื่อยืนยันความปลอดภัย และประสิทธิภาพของการใช้ลิเธียมในผู้ป่วยจริง นี่คือสรุปข่าวต่างประเทศ เพื่อให้คุณทันทุกความเคลื่อนไหว หากคุณต้องการอัปเดตข่าวที่น่าเชื่อถือและกระชับทุกวัน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และเปิดการแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสำคัญในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ